ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ไม่น่าจะได้ยินชัดมาก โอเค วันนี้เราไม่รอนาน วันนี้เราจะรีบเลย โอเค ใครที่อยากเล่นด้วยก็ส่งชื่อนะครับ ใครก็ส่งชื่อไปนะครับ โอเค แล้วเปิดประเดิมด้วย murder ก่อน โอเค ดูสิเราจะได้เป็นฆาตกรหรือผู้รอดชีวิต ผมว่าผู้รอดชีวิตนี่ไง ทอง โอ้โห ผมว่ามันได้ทองยากมาก มันเป็นไปได้ยาก ถ้าเป็นขนาดนั้นอะมันต้องมีใครอย่างน้อยหนึ่งคนที่ต้องได้ ไม่ใช่จะเอไปเจอฆาตกรเอา I'm murder ผมไม่เข้าใจคนที่ชอบพิมพ์เขาว่า I'm murder อะว่าทำไมต้องพิมพ์ว่าผมคือ murder มาฆ่าผมหน่อย คือสงสัยต้องการจะป่วนแน่เลย ผมว่าแบบนั้นอะซึ่งใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไม่น่าใช่ไอ้เด้อไอ้เขียว ไอ้เขียว Green body is murder.
A L A โอ้ชัดเจนผมพูดถูก จุด What is the fuck จุด N เรา ทำไงต่อดีวะ ค้นหาทองจากข้างบนก่อนแล้วกัน ไม่มีทองเลย ไม่มีทองเลย ยังไง ไอ้นี่มันเล่นยังไงวะผมเล่นไม่เป็นวะ ผมไม่เคยเล่นเป็นเลย วิได้4 อัน แต่ก็ยัง ไม่รู้เลยว่าใครเป็น murder เลยตอนเนี้ย ผมขอไปที่อื่นก่อนดีกว่า เชิด ไอ้นี่เป็น murder ป่าวะ ผมไม่ไว้ใจวะไม่ไว้ใจ มันต้องเป็นแน่เลย มันตามผม ช่วยด้วย เอ้ย ใช่ไหม น่าจะใช่ คนนี้น่าจะเป็น murder มันตามผมจริงๆมันต้องเป็น เราจะไปดูกันดีกว่าว่าตานี้ผมจะได้เป็น murder เปล่าโอกาสเป็น 7% โอกาสเป็น detective 6% innocent อยู่ดีโอกาส innocent มันสูงกว่าอยู่แล้ว ไว้ทอง ผมไม่ได้เล่นเกม Minecraft นะเพราะฉะนั้นการควบคุมของผมนั้นมันจะไม่ค่อยลื่นไหล เฮ้ย ชึบชึบ ใน14 40 coin จากการอยู่รอด30 วิ สวัสดีคนดู3คนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไม่ขออะไรมากหรอก โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ชัดเจน โอกาสเป็น murder 9% โอกาสเป็น DXT 10% ตอนนี้จอผมมันมืดมาก ใน map นี้โคตรมืดเลยเนี่ย ผมมองแทบไม่ออกเลยว่าตรงไหนคือดินตรงไหนคือทางที่เป็นไม้ แต่แน่นอน ไงก็ innocence โอกาสผมเป็น murder มันน้อย แต่ถ้าได้เป็นก็ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่า DXT เท่าไหร่ DXT จะเล่นเป็นมากกว่า แต่เนื่องจากผมไม่ได้เล่น Minecraft นานฝีมือผมน่าจะตก อย่างแรง เราจะเปิดประเด็นด้วย murder สักประมาณกี่ตาดี งั้นอีกประมาณ2ตาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นมินิเกมอื่นSkyWars Bed War ประมาณนั้น SkyWars 3 Bed War 3แล้วก็ไป Build Battle แล้วก็ Hide and Seek แล้วก็ คือเราจะเล่นแบบสลับมินิเกมไปเรื่อยๆ โอเคได้ทองถือว่าโชคดี ตอนนี้ผมยังไม่เห็น murder เริ่มฆ่า ผมว่าไม่เห็น murder เริ่มฆ่า ผมว่าผมโดนฆ่าเลย ไม่โดนวะ ไม่โดนดีละ แล้ว murder คือใคร เราไม่รู้ ผมก็ไม่ได้เห็นไอ้นี่เปล่าวะ ส่วนใหญ่ตรงที่มันเงียบๆอะตรงที่มันมีคนเปรี้ยวๆเยอะๆ murder ชอบ ตรงนี้ไม่น่ามีนะ ผมต้องการหาธนูมากเลย ตกใจหมด ซอมบี้ เราไม่รู้เลยว่าใครเป็น murder เนี่ย อยู่รวมกลุ่มก็เสี่ยวอีกเพื่อ murder อาจจะรวมอยู่ในกลุ่มด้วย แต่ถ้าแตกกลุ่มก็มีสิทธิ์โอเค ต้องใส่ murder คงไป ต่อสู้กันตรงนั้นนั่นไงผมว่าแล้ว ไงน่าจะต่อสู้กันตรงนั้น แล้ว murder ก็โดนยิง โอเค murder อีกตาหนึ่ง ตานี้เป็นตา สุดต่อไปคงเป็นจะเป็นSkyWars แล้วกัน วันนี้ผมเล่นอยู่เล่นได้ไม่นานเท่าไหร่ เพราะมีอย่างอื่นต้องทำ เคตาสุดท้ายก็ยังไม่ได้ให้เป็นอะไรที่มันเป็นบทบาทสำคัญเท่าไหร่ เป็นผู้รอดชีวิต อยู่ดี พูดถึง Deceit ผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะกลับไปเล่นเลยเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีไอ้พวกเรียน ยึดครอง Deceit ไปละ
แต่อร่อยเหมือนเดิม
สักครู่นะครับ โอเค ทอง ทอง เดี๋ยวนี้สมัยนี้ Deceit มันครอง ไอ้เดี๋ยวนี้ไอ้พวกเกรียนมันครอง Deceit ไปแล้ว ถ้าอยากจะเล่น Deceit อ่ะอย่างน้อยต้องมีพวกอ่ะพวกไปเล่นอ่ะ สักประมาณ6คนนั่นแหละกำลังดีหรือไม่ก็5 4 3คนก็ยังพอได้แต่ถ้า2คนนะผมว่า โดน เกรียน ไอ้ผู้หญิงคนนี้ โอเคเปลี่ยนเป็นมินิเกมแนวต่อสู้ โอเค ผมอยากจะไลฟ์เกมอื่นด้วยว่ะ ที่ไม่ใช่ Minecraft แต่ก็มีคนขอ Minecraft มาสักครู่นะครับผมขอ ดูกันนะครับ สักครู่สักครู่ไม่นานไม่นาน โอเค ขอไหม เดี๋ยวผมจะทำการแชร์คลิป สักครู่ไม่นานไม่นานไม่นาน โอเคแชร์คลิป โอเคส่งให้คนแรกแล้ว โอเค สตอรี่ของคุณด้วย และก็ โอเคเรียบร้อย ป่ะ ผมกะว่าจะมาเล่น4คนแล้วกัน จะได้จบเร็วๆดี จบเร็วดี Bed War 3 Sky War 3 Build Battle 2 แล้วก็มินิเกมอะไรที่เล่นไม่ค่อยยาวๆนั่นแหละผมจะเล่น คือไม่แน่คืออย่านานอย่ายาวเกินอะยาวเกินมัน เขามีอะไรต้องทำอย่างอื่นด้วย ตอนนี้คืออยากได้ไม้ตัวใหม่เหมือนกันแต่ก็ เดี๋ยวค่อยเอาไม้ตัวใหม่เอา สิ่งอื่นก่อน Waiting player อีก มีคนออก มาเร็วๆเร็วๆรีบออกไอ้ คืออย่าหลุดอะไม่งั้นมันจะเป็น หลุมอากาศทันทีเลย โอเคตอนนี้ขอให้มาเร็วๆ9 คนละ ดูซิว่า เราจะอยู่ได้นานขนาดไหน skin ผมก็เปลี่ยนใหม่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เสื้อสีน้ำตาล เสื้อสีเหลืองนั่นคือ skin original แต่ original จริงๆคือสีเขียวนะครับ อันนั้นคือ original ของแท้เลย สีเขียวคือ original ต่อมาแต่สีที่ได้รับความนิยมมากสุดคือสีเหลือง ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเสื้อสีน้ำตาล แล้วมีหน้า creeper สีน้ำเงินอยู่ข้างหน้า ตอนนี้เราก็รอคนไปนะครับ รอ โอ้ย ผมว่าเล่นสกัด cancel โอ้ย โอ้ยกันทำไมวะ เข้ามาแล้ว เข้ามาละ 14 เร็ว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  อย่าออก ต้องการจะเล่น นั่นไงไม่ทันขาดคำ โซโล่ โซโล่มี น่าจะได้เร็ว เดี๋ยวขอดูวิ่งหน่อยสักพัก มาแล้ว โซโล่ก็ <laughs> What the fuck โซโล่ก็โซโล่วะ โอ้ยกระตุก เน็ตเน่า โอเคโซโล่น่าจะเร็วนะ สี่คน จะได้ไหมเนี่ย โอเค เพราะว่าผมชอบเล่นคู่มากกว่า คู่มันน่าจะ มันแบบคนหนึ่งกันบ้านคนหนึ่ง บุกประมาณเนี้ย ผมว่าก่อนที่จะเล่น สกายวอลผมว่าไปเล่นไอ้นี่ดีกว่าสกายวอลก่อนแล้วค่อยเล่นเบสวอลที่หลัง รู้สึกมันเบสวอลมันจะกินเวลาโคตรนาน โอเค โอเค 3 2 1ใครไม่ได้เอาอะ ชิปผมว่าผมโดนติดตกแน่เลย โอ้ยมันกันว่ะ เช็ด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  บนมาบนมา บนมาบนมา ทีไม่เอา จุดระเบิดที่นี่เหรอ มัน โห โอ้ยติดเว้ย อาจารย์หินมาทำไมอะ คนมาทางนี้ โอ้ยโหตีอย่างแรงมีคนทับปาร์ตี้ครับ ใครเนี่ยเหมือนไอ้สี่คนนี้ผมจะเคยเห็นมาก่อนนะประมาณไรที่แล้ว โอเคครับเราจะรอ FC คนนี้มาก่อนนะครับ โอเค FC คนนี้จอยปาร์ตี้แล้ว ผมจะเปลี่ยนเป็นโซโล่แล้วกันเพื่อให้ เปลี่ยนเป็นดูโอแล้วกันจะได้ ไอ้นั่นดี อันนี้ไง ดูโอแบบ normal หลังเราต้อง normal อยู่แล้วล่ะ เล่นด้วยส่งชื่อมาเลยครับ เฮ้ยน้องคนนี้คุ้นๆว่ะ โอเคป่ะเริ่มตามใหม่เลย ตอนนี้ FC ผมเข้ามา2คนแล้วนะครับ ผมจะอยู่กับใครเนี่ย เอ้า เฮ้ยอะไรของแกเนี่ย ต่อเร็วต่อเร็ว ไอ เดี๋ยวเราจะดู FC อีก2คนนะครับ FC อีก2คนเขาอยู่ไหน FC คนไหนวะ เดี๋ยวเราจะหาดูนะครับ น่าจะไม่ใช่สองคนนี้ น่าจะไม่ใช่สองคนนี้เช่นกัน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ผลงานเขาดี ผมไม่เก่งด้านก็ต่อสู้เท่าไหร่ชอบด้านอื่นมากกว่า ด้านที่มันออกแนวใช้อย่างอื่นอะ เราจะดูกันนะครับ ซื้อว่าใครจะชนะ ดับแล้วหนึ่ง ไปสองเอาเวน เอ้ยน้องคนนี้เขารอดว่ะ ซีน้องคนนี้เขาจะทำไงต่อ เลือดเหลือ5มีแอปเปิลทองไหมหรือว่าเดี๋ยวรอเลือดรี ตอนนี้เหลือ 2 คน เดี๋ยวชัวร์น้องคนนี้หน่อย ว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วยน้องคนนี้หน่อย โย น้องคนนี้เขาทักโยมา เรียบร้อย คนนี้ชนะ อีกตาหนึ่งนะค่อยเปลี่ยนเป็นเบสวอล ทำไมไม่เปลี่ยนสักทีอ่ะ เปลี่ยนสิ เอาเลย เอา What เน็ตเน็ต เน็ต Time out เซิร์ฟ fail to อ้าวทำไมอ่ะ เอาใหม่ fail to what Hypixel ล่มเหรอ ลองใหม่ โอเคครับสงสัยไลฟ์นี้จบเร็วมากตามที่ผมคิดไว้จริงๆ กันก็ขอจบไลฟ์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เซิร์ฟ Hypixel ไม่รู้มันเป็นอะไร ไม่สามารถเข้าได้ โอเค ไว้เจอกันไลฟ์หน้า ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์ยาวนะช่วงนี้ อาจจะไลฟ์เกมอื่นทีหน่อย อาจจะแบบใครบางคนอาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ ผมอยากจบเกมอื่นก่อนอะเช่น Home Sweet Home อะผมอยากจบมาก โอเค ไว้เจอกันไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้ก็
เคยได้ยินเรื่องแอปสตรีมมิ่งเพลงใหม่ล่าสุดจาก YouTube ไหม
จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
แอปนี้สร้างมาเพื่อการฟังเพลงโดยเฉพาะทั้งเพลงใหม่อัลบั้มมาแรงหรือแม้แต่เพลงเก่าที่คุณ
สำหรับไลฟ์นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ โอเค